การแข่งขันกีฬายิงปืนคนพิการเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะความแม่นยำความนิ่งและการควบคุมกล้ามเนื้ออย่างละเอียดโดยนักกีฬาผู้พิการจะแข่งขันโดยใช้ปืนอัดลมและปืน.22 เช่นเดียวกับกีฬายิงปืนทั่วไปแต่จะมีการปรับกติกาและอุปกรณ์เพื่อให้เหมาะกับความสามารถของนักกีฬา กฎกติกาการแข่งขัน การแข่งขันกีฬายิงปืนคนพิการมีการแบ่งคลาสของนักกีฬาเพียง2คลาสโดยกำหนดจากระดับความสามารถในการควบคุมอวัยวะและลำตัวของนักกีฬาประกอบด้วย SH1 ทำการแข่งขันโดยไม่ต้องใช้ขาตั้งในการช่วยพยุงปืนเช่นแขนหรือขาขาดข้างใดข้างหนึ่งแต่ยังสามารถควบคุมสมดุลของร่างกายได้เป็นต้น SH2 ทำการแข่งขันโดยต้องใช้ขาตั้งในการช่วยพยุงปืน เช่น ร่างกายไม่สามารถควบคุมไกปืนได้ หรือปัญหากล้ามเนื้อแขนอ่อนแรง แบ่งประเภทของปืนที่ใช้ในการแข่งขันเป็น 2 ประเภท ปืนพก ปืนยาว นอกจากนี้ยังแบ่งการแข่งขันตามระยะในการยิงด้วย ตัดสินกันด้วยผลคะแนนรวมในการยิง นักกีฬาคนใดทำคะแนนรวมได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะการแข่งขัน สถิติที่น่าสนใจ การแข่งขันกีฬายิงปืนคนพิการ อยู่ภายใต้การทำงานร่วมกันของ World Shooting Para Sport WSPS และคณะกรรมการพาราลิมปิกสากล ซึ่งเป็นองค์กรกีฬาระหว่างประเทศที่มีบทบาทหลักในการจัดการ การกำกับดูแลการแข่งขันกีฬารวมถึงกฎระเบียบสำหรับนักกีฬาผู้พิการทั่วโลก